ดวงสอดศรีนะครับ ประเด็นที่จะแถลงในวันนี้เป็นการ สรุปในการร่วมกันหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาวิกฤต และทางออกของประเทศร่วมกัน นะครับ เพราะนั้นแล้วก็ในช่วงนี้ผมขออนุญาตให้ท่าน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าว นะครับ เพื่อทราบถึงแนวทางในการหารือแล้วก็ ผลของการหารือเป็นอย่างไรเชิญท่านหัวหน้าพรรคครับ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่ได้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย เบื้องต้นนะครับพรรคเพื่อไทยต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูล ท่านเลขาพรรคภูมิใจไทยท่านรองหัวหน้าพรรคและคณะนะครับที่ให้เกียรติพรรคเพื่อไทย นะครับมา ร่วมปรึกษาหารือกันในวันนี้ ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับวันนี้เป็นการเชิญพรรคภูมิใจไทยมาเพื่อปรึกษาหารือ ถึงแนวทางที่จะร่วมมือกันหาทางออกให้กับประเทศ ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้นะครับ สืบเนื่องจาก แปดพรรคร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ พรรคก้าวไกลได้มอบหมายให้พรรคมอบภารกิจให้กับพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หลังจากที่เรามี มติร่วมกันนะครับว่ามอบให้พรรคเพื่อไทยได้ ไปดำเนินการที่จะประสานพูดคุยเพื่อหาเสียงสนับสนุนนะครับมา ให้ถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ได้เสียง ไม่น้อยกว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงขึ้นไปนะครับ พรรคเพื่อไทยก็ดำเนินการนะครับวันนี้ ก็เป็นการเริ่มต้นในการพูดคุยเพื่อหาคะแนนหรือหาเสียงเพิ่มจากพรรคการเมืองนะครับตามที่ที่ประชุมได้ ให้แนวทางเอาไว้ เริ่มต้นจากพรรคภูมิใจไทยครับเป็นการปรึกษาหารือเพื่อหาทางออกในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ เพราะติดเงื่อนไขอยู่ว่า กรณีที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับ ไม่ได้รับโอกาสจากที่ประชุมของ ที่ประชุมร่วมรัฐสภาวันนี้ก็เป็นวันที่ภูมิใจไทยนะครับได้มาปรึกษาหารือกับเรา รายละเอียดนะครับเราเองได้ พูดคุยกับทางภูมิใจไทยถึงแนวทางที่จะร่วมมือกันว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนขนาดไหนอย่างไร ในการที่จะทำงานร่วมกัน ผลการหารือผมต้องขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขออภัยครับ จะยกตำแหน่งให้ท่านเลย อันนี้หมายถึงการร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้นเลยนะครับขออภัยครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะได้กรุณานำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เชิญเชิญท่านหัวหน้าภูมิใจไทยเลยครับ
ครับก็ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านรองหัวหน้าพรรคท่านบุญธรรมเตชะชัย และท่านเลขาธิการพรรคท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับที่ ได้ เชิญให้ผม มาพบกับท่านในวันนี้เพื่อ หารือเรื่องการแก้ปัญแก้ปัญหาของบ้านเมืองนะครับ ด้วยบรรยากาศที่ดีครับพวกผมทุกคนก็ เคยอาศัยอยู่ใน อาคารหลังนี้มาก่อนนะครับ กลับมาที่นี่ก็รู้สึกมีความดีใจนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วก็นึกถึง ความสัมพันธ์ที่ ดีมาโดยตลอดนะครับระหว่าง ในทางส่วนบุคคลกับทุกๆคนในพรรคเพื่อไทย วันนี้ก็ได้มา รับทราบ เจตนารมณ์ จุดประสงค์ของทางพรรคเพื่อไทยซึ่งก็ตรงกับพรรคภูมิใจไทยครับก็คืออยากจะให้ แก้ปัญหาทางการเมืองนะครับโดยเร็วที่สุด อยากจะให้ประเทศไทยของเรามีรัฐบาล เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินให้เร็วที่สุดนะครับทางพรรคภูมิใจไทย ก็ได้รับทราบนะครับเจตนารมณ์นี้แล้วก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคและผู้บริหารพรรคเพื่อไทย นะครับว่าเรามีข้อ เอ่อกังวลหรือข้อจำกัดอย่างไรบ้าง เอ่อเราไม่ได้อยู่ใน เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคนะครับถ้ามีการ มีความร่วมมือกันอะไรต่างๆเราก็ได้บอกเจตนารมณ์ไปแล้วเจตนารมณ์ส่วนใหญ่ก็อยู่ ตามเป็นไปตามแถลงการณ์ที่พรรคภูมิใจไทยได้ได้แจ้งไว้นะครับก็ได้เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับแล้วก็เราก็ มี ความจำเป็นที่จะต้อง เรียนให้ท่านหัวหน้าได้ทราบว่า ถ้า เราจะเข้ามามีส่วนร่วมใดๆเนี่ย ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ได้นะครับถ้า ในการร่วมยังมีพรรคก้าวไกลอยู่ก็เลย ต้องกราบเรียนท่านไว้ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ ความขัดแย้งใดๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแนวทางการทำงานในเรื่องของความคิดในเรื่องของ วิธีการทำงานนะครับเราก็ได้กราบเรียนท่านหัวหน้า ชลน่านได้รับทราบไว้นะครับแล้วท่านก็คงจะไปพิจารณานะครับข้อจำกัดของเรา ถ้ามีอะไรที่เราสามารถที่จะ ผ่าน จุดที่เป็นอุปสรรคไปได้ทางพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะให้ความ ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในฐานะที่วันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำของการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้มากที่สุดเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนเพื่อประเทศไทยด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านอีกท่านหนึ่งของพรรคเพื่อไทยมาร่วมแถลงวันนี้นะครับท่านรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับดรบุญนิธร
คุณผู้ชมครับ หลังจากนี้นะครับเราต้องจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของการ
วรินทร์วัชรโรจน์ ครับในช่วงนี้ขอคำถามจากพี่น้อง
พูดคุยนะครับระหว่างแปดพรรคเนี่ยพรรคภูมิใจ
สื่อมวลชนเลยครับ
เงื่อนไขของ
ไทยนะครับจะนำ
ตรงนี้ใน
ภูมิใจไทยอะครับ
ทีละท่านครับเอาท่าน
เงื่อนไขของพรรค
การเจรจา
นี้ก่อนแล้วตามด้วยด้าน
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยในส่วนของพรรค
ซ้ายครับ
ค่ะเงื่อนไขของพรรคภูมิใจไทยที่บอกว่าถ้ามีก้าวไกลจะไม่สามารถทำงานร่วมได้
ภูมิใจไทยเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะไม่ร่วมรัฐบาล ถ้าหากว่ามีพรรคก้าวไกลมาครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องจับตาดูว่า
ทางพรรคเพื่อไทยจะนำไปพิจารณาแล้วจะมีคำตอบให้มีการกำหนดกรอบเวลาไหมคะ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับทางเพื่อไทยเนี่ยจะไปคุยกับแปดพรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยอย่างไรบ้างและก็วันนี้นะครับนอกจากพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ยังมีในส่วนของชาติพัฒนากล้าและก็
เรื่องนี้เรา เราได้ มีข้อตกลงในแปดพรรคร่วมเราอยู่แล้วนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยหลังจากที่เราได้รับแนวทางมาจากแปดพรรคร่วมแล้ว
รวมไปถึงนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการเดินทางมาเจรจาที่พรรคเพื่อไทยเพื่อหาทางออกประเทศด้วยครับ
ในการไป พูดคุยหาเสียงเพิ่มเติม เมื่อมีคำตอบหรือมีข้อเสนอใดๆจากแปดพรรคร่วมเช่นพรรคภูมิใจไทยในวันนี้นะครับ พรรคภูมิใจไทยก็ตอบชัดเจนในเงื่อนไขนี้ว่ากรณีถ้ามีพรรค ก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ในแปดพรรคร่วมอยู่ท่านก็มีข้อจำกัดที่ ไม่สามารถจะมาร่วมงานได้แม้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล หมายความว่าแปดพรรคสามหนึ่งสองบวกอีกเจ็ดสิบเอ็ดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าท่านเองก็บอกว่า กรณีที่นำเสนอเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยเองที่จะต้องไปพูดคุย ซึ่งแนวทางนั้นเราวางไว้อยู่แล้วครับว่าหลังจากที่เรารับข้อมูลจากตรงนี้ซึ่งเปิดไปไว้ที่สาธารณะเนี่ยนะครับเราก็ทำตามกระบวนการก็ไปเข้าสู่ที่ประชุมแบบพรรคร่วมเรา แจ้งถึงข้อจำกัดที่ได้รับมาครับ
แต่พรรคร่วมจะมีการประชุมกันเมื่อไหร่คะเพื่อแจ้งข้อจำกัดหรือว่าหลังจากที่เราคุยกับทุกพรรคที่เราเชิญมาแล้ว
เราจะพยายามแสวงหาคำตอบ จากทุกพรรคนะครับ ให้ถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่อจะไปตอบเพื่อจะไปบอกกับแปดพรรคร่วมเราว่า สิ่งที่เราได้รับภาระ รับภารกิจมาจากแปดพรรคร่วมเนี่ยเราได้ดำเนินการแสวงหาหมดแล้วคำตอบมาเป็นอย่างนี้เราก็ต้องตอบแน่นอน
เดี๋ยวขอด้านซ้ายด้วยนะครับ
ถามทางภูมิใจไทยอะครับ เงื่อนไขที่ไม่เอาก้าวไกล ถ้าก้าวไกลเขาลดอ่าเพดานเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาเนี่ยฮะเราจะพิจารณาเงื่อนไขนั้นอีกไหมฮะ
ผมได้เรียนไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการทำงานแนวความคิดที่เท่าที่เรา เอ่อ อยู่ในสภาด้วยกันมาตลอดก็ดูไปดูยังมีความแตกต่างกันเยอะนะครับ ก็ได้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 เรียนไปแล้วนะครับว่า ว่าเอ่อ เรามีข้อจำกัดอย่างไรบ้าง
ขอถามคุณหมอชลน่านครับ <coughs> วันนี้มีการเชิญพรรคที่ส่วนใหญ่ก็ไม่เอาพรรคก้าวไกลมา ในทางการเมืองนี่ มองว่าเป็นการบอกเลิกพรรคก้าวไกลทางอ้อมหรือเปล่าครับ
ก็เป็นสมมติฐานไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าที่แปดพรรคเนี่ยแปดพรรคร่วมบอกให้เราดำเนินการเนี่ย เราก็พยายาม จะประสานงานเกือบทุกพรรคนะครับ กับทุกพรรค ถ้าจะไปตั้งสมมติฐานว่าเป็นการ เตรียมการเพื่อบอกเลิกเนี่ยคงจะเป็นสมมติฐานที่คิดคิดเองนะครับพรรคเพื่อไทยไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ
ตรงนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยจะเชิญทุกพรรคมาไหมคะ หรือว่าเฉพาะพรรคที่เป็นข่าวพรรคที่เชิญวันนี้สามพรรค
เราตั้งใจจะเชิญกับทุกพรรคครับ
ทุกพรรคหรือเกือบทุกพรรคคะ
ยกเว้นบางพรรคที่ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่มันมาพอเพียงแล้วนะครับ
อย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่ถือว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขใช่ไหมคะกับพรรคพลังประชารัฐ
ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังครับ
แล้วพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ก็อยู่กำลังจะดูว่ามีแนวทางที่จะพูดคุยกันได้ไหมนะครับ
ครับโอเคนะครับ
ขอถามเลยค่ะ อ่าเป็นไปได้ไหมคะ ถ้าหากอยากจะปลดล็อกการเมืองจริงๆพรรคภูมิใจไทยจะยกมือให้กับแปดพรรคร่วมโดยไม่รับตำแหน่งใดๆ โดยไม่เข้าร่วม ถามพรรคภูมิใจไทยค่ะ
ถามหมอหนู
ใช่ค่ะ
เรายังต้องหารือกันอีกหลายรอบนะครับก็ ตอนนี้ถ้าเราไปถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะยิ่งเปิดประเด็น เปิดปลายไปเรื่อยๆอันนี้เราต้องการ รวบปลายให้ให้ได้ แนวทางที่ดีที่สุดนะครับ
คุณหมอครับขอถามนิดนึงครับวันนี้การเชิญภูมิใจไทยมานี่คือถือว่าเป็นการปิดตำนานให้ปิดตำนานความขัดแย้งในอดีตเลยใช่ไหม
เป็นสมมติฐานเป็นคำถามครับผมเชื่อว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆนะครับ
ที่ที่ที่เคยบอกกันว่าจบจบ
เกี่ยวกับพรรคนะครับ
กับภูมิใจไทย
แล้วครับนายจบแล้วครับนายนี่วันนี้มาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมหมอครับ
กับภูมิใจไทย
ไม่เกี่ยวครับเป็นส่วนบุคคลครับ
คุณหมอคะแล้ว เอ็ม โอ ยู เดิมที่เซ็นร่วมกับแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะคะและแบบนี้จะฉีกสัญญาไหมคะหรือจะรื้อใหม่
เราเราทำตาม แปดพรรคร่วมมอบหมายให้เรามาทำนะครับ เพราะฉะนั้นภายใต้เงื่อนไขนั้นจะอยู่ตรงนั้นก่อน เรายังตอบไม่ได้ว่าจะฉีกไม่ฉีกยังไงไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนั้นเราทำภายใต้เงื่อนไขว่าแปดพรรคมอบภารกิจมาให้เพื่อไทยฐานะแกนนำเนี่ยมาดำเนินการและก็ไปแจ้งแปดพรรค
ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยอะค่ะณวันนี้เขาโหวตให้กับแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแล้วหรือยังคะ
ก็อย่างที่เรียนนะครับ ในสภา ต่างคนต่างมีบทบาทนะครับถ้า เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล มันก็จะต้องจำเป็นต้องโหวตในในในความเป็น คนละฟากกัน นะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนว่าเดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยอีกหลายรอบหลายประเด็นแต่ถ้ามันมีความจำเป็น นะครับว่าทำแล้วประเทศเดินหน้าไปได้ ไม่ให้ประเทศติดขัดไม่ให้ประเทศมีอุปสรรคเราก็จะพิจารณาครับ
เชิญสื่อด้านหลังครับเชิญครับ
ขอถามความเห็นพี่หมอค่ะคุณกัณวีเขาเสนอว่าให้เลือกนายกอะค่ะอีกให้รออีกสิบเดือนนะคะแล้ว
ก็ตอนเนี้ยเหมือนให้รัฐบาลรักษาการอะทำไปก่อนนะคะมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ต้องก็ขอบคุณในข้อเสนอนะนะครับ ถ้าเรา เอาประเทศชาติเอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งต้องถามประเทศชาติและประชาชนนะว่าเขายอมไหมนะครับสิบเดือน ที่จะมีรัฐบาลรักษาการยาวไปถึงขนาดนั้น
อันนี้ต้องต้องตอบในฐานะที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยนะครับว่า บทบาทของรัฐบาลรักษาการมีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่เยอะแยะมากนะครับ รอสองเดือนสามเดือนเพื่อให้สถานการณ์หลังเลือกตั้ง นะครับเป็นไปอย่างเรียบร้อยอันนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นสิบเดือนนี้ มันมีภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อจำกัดมากมายไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองครับ
ถามคุณหมอชลน่านครับใน เอ็ม โอ ยู มันมีข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายกัญชาการคุยวันนี้ต้องคุยในแปดพรรคไหมครับว่าข้อนั้นต้องยกเลิกกันหรือเปล่าครับ
เอ็ม โอ ยู ของแปดพรรคที่เขียนไว้เหรอ
ใช่ครับ มันมีข้อหนึ่งที่เรื่องของกัญชาเสรีครับแล้วทีนี้ทางคุณอนุทินเองก็สนับสนุนกัญชาเสรีที่ถ้าเกิดการคุยมันต้องมีเงื่อนไขนี้ไปคุย
มันคนละประเด็นกันครับหมายความว่า แปดพรรคให้เรามาพูดคุยกับทาง พรรคภูมิใจไทยนะครับถ้ามีข้อตกลงตอบกันอย่างไรเนี่ยเอาไปแจ้งกับแปดพรรคแต่ขณะนี้เนี่ยทางภูมิใจไทยยืนยันชัดเจนว่า กรณีถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมแปดพรรคเนี่ย ทางก้าวทางภูมิใจไทยก็มีข้อจำกัด ไม่สามารถจะร่วมได้ มันก็เลยไม่ไม่ต้องเกิดอะไรครับในกับสำหรับ เอ็ม โอ ยู ที่เขียนไว้เดิมครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณมาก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 ครับ
พี่ของหนูไม่ได้วางใช่ไหมพี่ ได้ได้ได้หนีบไหม
ครับก็เป็นการ ชัดเจน
เนี่ย